ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ซึ่งใน วันนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 18 เมษายน 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดประจำวันที่ 17 เมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ตัวเลขที่วางเนาะ กับชุดมาวางเนี่ย ชุด 2 ตัวเนาะ ปรากฏว่า หลุดไปนะครับ แต่ว่า ตัวเลขในตารางเนาะ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ย ถือว่ามาเยอะนะ มาทุกนอยเลยนะครับ มาประมาณ 4 คู่เลยเนาะ ก็จะมี นอยเฉพาะกิจเนี่ยมาบน 32 เนาะ นอยพิเศษ มาบน 42 มาล่าง 03 นะครับ แล้วก็ นอยปกติมาบน 23 แล้วก็ VIP เนาะ ก็มาบนเหมือนกันนะครับ 01 เนาะ ซึ่งตัวเลขที่ กล่าวมาเนาะ เป็นตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ นอกเหนือที่จากที่ลุงวางไว้ให้ ก็อาจโชคดีเนาะ ได้กลุ่มตัวเลขที่ ลุงพูดไปเมื่อสักครู่เนาะ ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 18 เมษายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 18 เมษายน 68 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 5 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 7 แถวที่ 3 ได้ 1 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 0 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่ 1 นะ 5 ฝั่งนี้เป็น 6 เนาะ
ฝั่งนี้เป็น4นะครับ7 7แล้วก็8นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น6นะครับ แล้วก็แถวที่3 1 1แล้วก็2เนาะ ฝั่งนี้เป็น0เนาะ แล้วก็แถวที่4 0 0แล้วก็1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น9เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่18เมษายน68นะครับ ลุงตันให้เด่น 1รอง2นะครับ พี่น้อง FC ชอบ1รูด1เนาะชอบ2รูด2นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตันก็จะ เอาผลลัพธ์นะครับจับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องให้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ08เนาะ10 12 29แล้วก็58เนาะ ต่อมาเนาะก็เป็น60 61เนาะ65 72แล้วก็75นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่ แถวที่3ที่4นะครับ เป็นคู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ10นะครับ ต่อมาเป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะเป็นคู่ขวานะครับลักษณะนี้เนาะ1 2ต่อมา เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันนะครับ ขวามาซ้ายเลยนะครับลักษณะนี้เนาะ29นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ60แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ตรงกลางนะ75เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 18 เมษายน 68 นะครับลุงตั่นให้ 0 กับ 6 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวเลขก็ มีความสัมพันธ์กันเนาะหรือว่าไล่เลี่ยกันเนาะแถวที่1เนาะก็คือ5กับ7นะครับส่วนแถวที่2แถวที่3ที่4เนาะก็มี1กับ0นะครับ เมื่อวาง ตัวเลขครบทุกตารางเนาะก็มีหลายคู่เนาะที่จะสามารถจับคู่เบิ้ลได้อยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิตินะครับซึ่งก็ หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ตรงกับตำแหน่งนะครับที่จะจับคู่เบิ้ลให้พี่น้องได้รับชมกันก็เลยเห็น ลุงวางตัวเลข10คู่เนาะไม่มีเบิ้ลแม้แต่คู่เดียวนี่ก็แล้วแต่การเทียบสถิตินะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ